เทคนิคของเราครับง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนก็คือหลบให้ทันตีให้โดนแค่นั้นพอ
这般身手还想报仇？
อืมมึงแว่ทำไมล่ะ อุ้ยหือ เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน โอ้โหดอกสามแม่งไม่หลบไม่ทัน แวบ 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 เอ้า
这般有多余。这般身手还想报仇？可惜了老子的酒。
อืม เออแม่งเลยโดนทุกดอกเลยกู เพื่อน เพื่อนมึงฟังกูนะแมงป่องน้อยขยี้ใจ มึงให้โอกาสกูหน่อยดี เอาไปแดกมึง เจ็บละสิโฟกัสสามหน่วยกู กูไม่รีบหรอก เห็นว่ากูไม่รีบ เอาให้กูได้เติมเลือดก่อน เดี๋ยวโก้งไหล นั่นไงกูติดพิษเลย ทำไมถึงใช้ ทักษะโง่ๆแบบนั้นอีกล่ะวะซาน เดี๋ยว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  บอสแม่งปากแจ๋วอะปากแจ๋วกว่าพี่ตือกูอีกนะแม่ชีวิตนี้เราต้องมาทำอะไรแบบลำบากลำบนอะไรขนาดนี้เหรอวะทำไมเราไม่หาเกมแบบที่แบบ เราเล่นแล้วเรามีมีความสุขทุกครั้งที่เราได้เล่นวะจะมาแบบเพิ่ม challenge ให้ตัวเองไปทำไมวะแม่งวันวันหนึ่งเนี่ยคือหลังจากกลับทำงานมาแล้วเหนื่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ต้องแบบมา อะไรแบบนี้อีกเหรอวะ
无仇，
ทำไมชีวิตมัน
败了，
โหดร้ายจังวะ
回来。
Five minutes later.
ผมว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ spell ก็ได้มั้ง นี่คนนี้โหดๆใช้ spell ไป กูยอมแพ้ กูยอมแพ้ อ่ะ อืมอ่ะลูกรัก ถ้าเกิดสมมติว่าเลือดมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แสดงว่าฝีมือผมเนี่ย เริ่ม standard แล้ว ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรอบที่ตายนะโอเค เออ ดู
无仇，
เดี๋ยวกูคอร์สหลบแม่งเลยแล้วกัน
何苦回来？
แม่งเอ้ย กดอันนี้ไป อืม บวกกันหน่อยเลยนะ หืม <laughs> นี่แน่ <laughs> เอ้า ผิดจังหวะ เฮ้ย เนี่ยมันก็ยังดูดีกว่าไอ้ตัวนั้นอยู่เนาะ ดูดีกว่าเซต Spellbinder อยู่ อืม แต่ว่าแปลงร่างนี่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่วะเอ้ยไม่ใช่ แยกร่างไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่สำหรับผมตอนนี้ แล้วก็ stun บางจังหวะก็แย่ๆไป
Two thousand years later.
เริ่มต้นสู่ part ที่สอง ทำไมผมถึงบอกว่า part ที่สองก็เพราะว่ามาสองชั่วโมงแล้วยังไงล่ะ
无仇，既然败了，何苦回来？
อือหือ อือหือ เอา มัวแต่ไปตีนั่นแหละ มานี่มานี่ เฮ้ย โอ้ย เอาไง ว่าทำไมหลบไม่ได้วะ เออทำไมลุงเหลืองกูหลบไม่ได้ ไม่ได้เรื่องเลย เออเอา เดี๋ยวเลือดให้เต็มก่อนว่าอันดับแรก อืม Too small. เอ้ย แมงปอให้กูสักสามตัว เอ้ยไม่ใช่ แมงป่องให้กูสักสามตัวดิ นี่เน้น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  เน้นเน้น เออเอ้า ทำไมตันแตกวะ เอ้าพุ่ง เป็นไงบ้างพี่ชาย หนึ่งชั่วโมงแล้วครับน้องชาย เฮ้ยไม่โดนโอ้โห ไม่โดนไม่พอแม่กูแตกอีก มึงก็เข้าไปสู้ในบ้านเนาะมึงก็ลากกูไปแมงป่องน้อยคอยรัก โคตร easy เหลือปะ ออกมาดิ ออกมาดิ ฮะทำศพได้ไหมอะ ฮะทำศพได้ไหม ฮะ ทำศพได้ไหม เยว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 อ่าแต่ลูกเสาแม่งลูกเสาเลยไหม หืม ไม่เท่าไหร่วะ บอกเลยว่าลุงเหลืองอ่ะยังทำกูเจ็บปวดรวดร้าวมากกว่านี้นะ น้องไปหัดมาใหม่นะไอ้ ที่ชื่อว่าอะไร Scorpion Lord อะไรนะ easy โพด ไปเราไปตามตามทางของเราต่อดีกว่า